ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธาธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธาธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันธังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระ พุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิปู่ไปไหน รวมกันนะนึกถึงหลวงปู่พร้อมกันขอท่านเมตตาตั้งกองบุญที่องค์พระตั้งกองบุญเลยนะเป็นกองบุญใหญ่เลยตั้งที่องค์พระฝากกระแสจักรพรรดิไว้ด้วยเป็นกองบุญด้วยบุญหลวงปู่บุญโพธิสัตว์ทั้งหลายบุญพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็บุญเทพพรหมและบุญของพวกเราทั้งหมดฝากเอาไว้ในนี้ด้วยนะคะแล้วทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มสวดมนต์ทั้งหมด สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิสาธุสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับผู้สร้างทุกศรัทธาเทพพรหมเทวดาภพภูมิที่เกี่ยวข้องดูแลรักษาและที่มาบูรณะซ่อมแซมที่มาทำบุญทำทานที่มาปฏิบัติธรรมใดๆก็ตามที่มาอธิษฐานก็ตาม ขออนุโมทนาบุญและฝากกระแสบุญไว้ด้วยกับทุกรูปทุกนาม อดีตปัจจุบันอนาคตสาธุ เราหันหลังพร้อมกันเราเซลฟี่ให้เห็นว่าเรามาถึงพระใหญ่แล้ว
ทำไม่เป็น
สาธุเห็นครูบาอาจารย์ปลาบปลื้มครูก็ปลื้มแล้ว
โอ้ย สาธุ วันรู้สึกดีมากกระแสเย็น สาธุ โพธิสัตว์สร้าง
แม่ลาไลฟ์สดนะคะ
นะ
หนูไลฟ์ไป
เราไม่เป็นไร
งั้นก็
ก็ก็ฝากกระแสบุญร่วมกันนะคะให้เป็น สิ่งที่โพธิสัตว์ได้สร้างเอาไว้ที่จะจรรโลงศาสนาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาพลังงานศาสนาขอขอเราน้อมฝากกระแสน้อมอนุโมทนาบุญไว้กับบุญกุศลและความดีทั้งหลายพลังที่ดีทั้งหลายที่จะจรรโลงให้ สามแดนโลกธาตุเนี่ยนะคะเวียนว่ายตายเกิดอย่างเป็นผู้ที่มีประโยชน์มีปัญญาแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมาช่วยกันในการทำความดีในการเวียนว่ายตายเกิดเห็นกันพบกันก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันไม่ว่าจะศาสตร์ ชาติพันธุ์ใดนะคะก็พบเจอกันก็ขอเป็นกระแสกัลยาณมิตรกันสสถานที่หรือรูปลักษณ์พลังงานต่างๆก็ขอให้มีกระแสที่เย็นสบายเป็นมิตรนะคะจากหนักก็เป็นเบาจากเบาก็คลายไปและพลังงานต่างๆรูปลักษณ์ของวิญญาณที่ตกค้างก็ขอให้ปรับจากหยาบเป็นละเอียด และเข้าใจอะไรดีขึ้นเป็นลำดับด้วยเถิดแล้วก็จำกันให้ได้ว่าเราเป็นผู้เป็นกัลยาณมิตรน้อมนำน้อมนำเอาพลังงานนะคะของผู้มีบุญผู้มีกำลังคือหลวงปู่และจักรพรรดิคลื่นบุญทั้งหลายและทั้งของเราและก็ ทั้งหมู่คณะที่ร่วมฝากกระแส น้อมโมทนาร่วมบุญด้วยนั่นนะมาเป็นประโยชน์ก็ท่านก็น้อมโมทนาเมื่อใครสวดกำลังจักรพรรดิหรือไตรสังคมบทใดภาษาใดบทสวดใดก็ตามที่พูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็ขอให้รูปลักษณ์อันเนี้ยสว่างไสวและลูกแก้วที่เราฝากไว้เราลงไว้ในสายน้ำนั้นก็ขอให้ท่านสว่างและภูมิก็ทำหน้าที่ก็คือน้อมเข้ามาโมทนาเทวดาที่ท่านรู้อยู่แล้วก็บอกให้โลกของวิญญาณที่ไม่เข้าใจและไม่รู้นั่นน่ะเมตตาบารมีได้ช่วยให้เขาสว่างขึ้นเข้าใจขึ้น ได้มีความสุขขึ้นบรรเทาทุกข์ลงด้วยเถิด ร่วมด้วยช่วยกันในการดำเนินชีวิตในการเวียนว่ายตายเกิด ร่วมกัน นับแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ขอให้มีเป็นพลังงานที่ดีปลอดโปร่งปลอดภัยและเป็นบุญด้วยเถิด พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐา มิสาธุ